สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หน่วยที่ 4 ค่ะ อวัยวะภายในของฉัน ในร่างกายของคนเรานะคะล้วนมีอวัยวะภายในที่สำคัญได้แก่ สมอง หัวใจ ปอด ตับ ลำไส้และกระเพาะอาหาร อวัยวะทุกส่วนล้วนมีความสำคัญทั้งนั้นค่ะ และมีประโยชน์ต่อร่างกายของคนเราด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้ที่หนึ่งเลยนะคะ คือสมอง สมองมีหน้าที่ควบคุมสั่งการส่วนต่างๆของร่างกายให้ทำงาน ตลอดจนการรับรู้ การคิด อารมณ์ความรู้สึกต่างๆค่ะ และสองหัวใจค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าหัวใจของคนเราอยู่ด้านไหน อยู่ด้านซ้ายค่ะ เด็กๆลองจับดูนะคะ หัวใจมีหน้าที่ทำอะไรคะ ก็คือทำหน้าที่สูบฉีดเลือดออกไปเลี้ยงร่างกายของเรานะคะ เราควรดูแลหัวใจของเรา เช่น พักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะเด็กๆ แล้วก็3ปอดนะคะ ซึ่งเราอาจจะมองไม่เห็น แต่ว่าในร่างกายของเรามีปอดอยู่ ปอดมีหน้าที่หายใจเอาอากาศดีๆ เข้าไปในร่างกายของเรา ท้องของเราจึงจะพอง เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เวลาเราหายใจเข้านะคะ ท้องเราจะพอง เมื่อเราหายใจออกทีหนึ่ง ท้องของเราก็จะแฟบค่ะ
4. ตับทำหน้าที่ในการผลิตน้ำดี สะสมพลังงาน จำกัดของเสีย ดักเชื้อโรคนะคะ เมื่อตับของเราทำงานหนัก จะเกิดการทำงานผิดปกติ คนเราก็จะรู้สึกเพลีย เราจะดูแลตับ คือการออกกำลังกาย การรับประทานอาหารเช้าทุกวัน รับประทานผักและผลไม้ 5. กระเพาะอาหารและลำไส้ ก็จะทำหน้าที่ย่อยอาหาร และจะดูดซึมไปส่วนต่างๆของร่างกาย เมื่อเด็กๆรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เช่น น้ำอัดลม ขนมหวาน จะทำให้เราปวดท้องเป็นประจำนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอวัยวะภายในของเราแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำใบงานเสริมกันเลยนะคะ
ใบงานนี้จะเป็นใบงานเสริมนะคะเด็กๆ เด็กๆมาดูใบงานเสริมหน้าที่ 5 เลยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาอ่านโจทย์พร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆดูภาพแล้วนำอักษรตัว A ถึงตัว D มาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ตรงกับสิ่งที่เด็กควรทำและไม่ควรทำในห้องเรียนนะคะเด็กๆดูนะคะที่ 1 สิ่งที่เด็กควรทำจะเป็นเครื่องหมายถูกนะคะก็คือดี เด็กๆดูนะคะ A แย่งของกับเพื่อนดีไหมคะ B เป็นไงคะเล่นกับเพื่อนอย่างมีความสุขใช่ไหมคะ C เล่นแล้วเก็บของใช่ไหมคะ D เป็นไงคะทะเลาะกันดีไหมคะถ้าสิ่งไหนดีเด็กๆก็เอา A B C D ลงมาเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมที่ดีนะคะต่อมา เครื่องหมายกากบาทก็คือสิ่งที่เด็กไม่ควรทำใช่ไหมคะมีอะไรบ้างที่เด็กไม่ควรทำเอ่ย A แย่งของเล่นควรไหมคะ B เล่นอย่างสนุก C เก็บของ D เสียงดังทะเลาะกันดีไหมคะอันไหนที่ไม่ดีไม่ควรทำเด็กๆก็เอามาเขียนลงเลยนะคะเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็อนุบาล 3 ทับอะไรที่เด็กๆอยู่นะคะ เด็กๆจ๋าเด็กๆทำใบงานหน้าที่ 5 เสร็จแล้วใช่ไหมคะถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วต่อไปเรามาดูใบงานหน้าที่ 6 ค่ะ เด็กๆดูหน้าที่ 6 นะคะแล้วมาอ่านโจทย์พร้อมกันเลยเด็กๆเขียนเรียงลำดับเลข 1 ถึง 50 พาน้องโบ เดินทางไปโรงเรียนให้ถูกต้องนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆเขียนตัวเลข พาน้องโบ ไปโรงเรียนใช่ไหมคะคนนี้ก็คือน้องโบนะคะ เด็กๆดูนะคะเริ่มตรงนี้เลยน้องโบเริ่มเลย เดินมา1 2 3ตรงนี้เลขอะไรคะเด็กๆ4ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลข4ลงเลย เดินต่อไป5 6ตรงนี้เป็นเลขอะไรคะเป็นเลขอะไรนะ เลข7ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลข7ลงไปเลยนะคะ7แล้วต่อไป8 9 10ช่องนี้เลขอะไรนะ11ใช่ไหมคะ11เด็กๆก็เขียนเลข1กับเลข1ลงไปนะคะเป็นเลข11นะคะต่อไป11แล้วต่อไปเป็น10 2 10 3 10 4 10เท่าไหร่นะ 15ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลข15ลง15มีเลข1กับเลข5นะคะต่อไป15เสร็จแล้วต่อไป16 17 18 19 20 20แล้วต่อไปช่องนี้เป็น20เท่าไหร่นะ21ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลข2กับเลข1ลงไปนะคะอ้าว21และต่อไปเป็น22 23 24 25 26 27ช่องนี้ล่ะคะ20เท่าไหร่28ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลข28ลง28มีเลข2แล้วก็เลข8นะคะอ้าวเดินต่อไปเลย28แล้วต่อไปเป็น29 30 31 32 30 30เท่าไหร่33ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลข33ลง33ก็จะมีเลข3กับเลข3นะคะ33แล้วเดินต่อไป34 35 36 37 30เท่าไหร่เนี่ย38ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลข38ลงมี3กับ8นะคะ38แล้วต่อไป39 40 41 42 43ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลข43ลง43มี4กับ3นะคะต่อไปเดินไปต่อเลย44 40 40เท่าไหร่คะ45ใช่ไหมคะเด็กๆก็เขียนเลข4กับเลข5ลงนะคะต่อไปเลย46 47 48 49 50ถึงโรงเรียนยังคะน้องโบมาถึงโรงเรียนแล้วเย้ดีใจจังเลยเสร็จแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชั้นอนุบาล3ทับอะไรคะ3ทับชั้นที่เด็กๆอยู่เลยนะคะเด็กๆ
ต่อไปเด็กๆดูใบงานหน้าที่ 8 นะคะ อ่านคำสั่งพร้อมกันเลยค่ะ เติมอักษรภาษาอังกฤษที่หายไป พร้อมฝึกอ่านและฝึกเขียนคำศัพท์จำได้ไหมคะ ตัวนี้ตัวอะไรง่ายมากเลยนะคะ ตัว A พิมพ์ใหญ่และตัว A พิมพ์เล็ก เมื่อเด็กๆเขียนรอยปะ A พิมพ์ใหญ่และ A พิมพ์เล็กเสร็จแล้ว เรามาอ่านคำศัพท์พร้อมกันเลยค่ะคำที่ 1 C A T cat C K cat แมว อีกครั้งนะคะ C A T cat C K cat แมว คำที่สองค่ะ M A T mat M M mat เสื่อ อีกครั้งนะคะ M A T mat M M mat เสื่อ เสร็จแล้วนะคะ ระบายสี ภาพแมวกับภาพเสือให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล และชั้นอนุบาล 3 ของเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆคะใบงานใบนี้เป็นวิชาศิลปะนะคะ เด็กๆดูหน้าที่ 2 นะคะ แล้วฟังโจทย์จากคุณครูเลยค่ะ เด็กๆระบายสีภาพที่เป็นเพศเดียวกับตนเอง และติดภาพ สัญลักษณ์ลงในช่องสี่เหลี่ยม แล้วตัดภาพตามรอยปะนำมาติดประกอบในไม้ไอศครีมเป็นพัด เด็กๆเข้าใจไหมคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีภาพเพศของตนเอง ถ้าหนูเป็นผู้ชายก็ระบายภาพเด็กผู้ชาย ถ้าหนูเป็นผู้หญิงก็ระบายภาพเด็กผู้หญิงนะคะ แต่ว่าสัญลักษณ์เด็กๆอาจจะยังไม่ทราบ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เมื่อระบายเสร็จแล้วให้หนูตัดตามรอยประ เห็นไหมคะ ตัดเสร็จแล้ว เด็กๆจะได้รูปทรงคล้ายๆพัดใช่ไหมคะ ให้เด็กๆให้คุณแม่หรือคุณพ่อ หาไม้ไอศกรีม แล้วก็ติดลงไปที่ด้านหลัง เด็กๆก็จะได้พัดแสนสวยที่เด็กๆทำเองนะคะ เสร็จแล้ว ใบนี้ไม่ต้องเขียนชื่อนะคะ ไม่ต้องส่งคุณครู ให้เด็กๆเก็บไว้พัดที่บ้านได้เลยค่ะ ใบงานใบนี้นะคะ เด็กๆดูใบงานหน้าที่ 3 นะคะ ฟังโจทย์พร้อมกันเลยค่ะ เด็กๆระบายสีและตัดภาพมาประดิษฐ์เป็นโมบายกิจกรรมประจำวัน แต่ถ้าผู้ปกครองท่านใดที่ไม่มีเวลานะคะ สามารถดัดแปลงทำเป็นอย่างอื่น หรือแค่ระบายสีแล้วให้น้องตัดก็ได้นะคะ เด็กๆมาดูเลยค่ะ กิจวัตรประจำวันของเด็กๆทำอะไรกันบ้าง หนึ่งเลยตื่นเช้ามา แปรงฟันค่ะทำได้ไหมคะ ต่อมานะคะ อาบน้ำถูสบู่ด้วยใครทำได้ ต่อมาค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วก็ต้องแต่งตัวใส่เสื้อผ้าใช่ไหมคะ เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียนก่อนจะไปก็ต้องรับประทานอาหารเช้าให้เรียบร้อย ใครทำกิจวัตรประจำวันได้บ้าง ยกมือหน่อยค่ะ ถ้าทำได้แล้วอย่าลืมระบายสีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัดค่ะตามรอยเส้นประเลย จะได้ทั้งหมด 4 ภาพนะคะ ให้คุณพ่อหรือคุณแม่หาเชือกให้ แล้วหนูก็เอาที่หนูตัดไว้ไปแปะลงบนเชือก เด็กๆก็จะได้โมบายแสนสวย ใบงานใบนี้นะคะ เด็กๆไม่ต้องนำมาส่งคุณครูนะคะ แขวนโชว์ไว้ที่บ้านได้เลยค่ะ
เด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว อย่าลืมตรวจทานกันอีกรอบนะคะ เพื่อความถูกต้องและให้เด็กๆตั้งใจเรียน ฝึกอ่านฝึกเขียน และให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตนเองนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆ ให้สะอาดอยู่เสมอ ใส่แมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ ด้วยความรักและความหวังดีจากคุณครูอนุบาลค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย